ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai War Machines ช่องที่เจาะลึกทุกเรื่องเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีทางทหารที่ทันสมัยที่สุดสำหรับแฟนๆชาวไทยทุกคนวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถถังรุ่นล่าสุดที่ทั่วโลกจับตามองอย่างใกล้ชิด นั่นก็คือ New สองพันยี่สิบหก T เก้าสิบ เอ็ม เอส รุ่นอัปเกรดล่าสุดจากรัสเซียที่ถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรบทั้งในด้านพลังการยิง การป้องกันและความคล่องตัวบนสนามรบยุคใหม่ T เก้าสิบ เอ็ม เอส คือลูกหลานของรถถัง T เก้าสิบ ที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานและยังเป็นหนึ่งในรถถังหลักที่ใช้งานในหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะในเอเชียยุโรปตะวันออกและตะวันออกกลางสำหรับเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบหก นี้มีการอัปเกรดระบบอย่างครอบคลุม ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติ เซ็นเซอร์อัจฉริยะระบบเกราะป้องกันขั้นสูงไปจนถึงเครื่องยนต์ทรงพลังที่เพิ่มความเร็วและการตอบสนองของตัวรถถังในทุกสถานการณ์ เริ่มจากภายนอก T เก้าสิบ เอ็ม เอส โฉมปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบให้ดูดุดันมากขึ้นด้วยชุดเกราะแบบ modular ซึ่งสามารถเสริมหรือถอดเปลี่ยนได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ทำให้สามารถปรับตามภารกิจหรือภูมิประเทศได้อย่างยืดหยุ่น ส่วนของป้อมปืนใช้ระบบ Remote Control Weapon Station ที่ทันสมัยสามารถควบคุมอาวุธจากภายในตัวรถโดยไม่ต้องให้ลูกเรือออกไปเสี่ยงกับกระสุนศัตรู ในเรื่องของอาวุธหลัก T เก้าสิบ เอ็ม เอส ยังคงใช้ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูง และยังสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังผ่านลำกล้องได้อีกด้วย เพิ่มความหลากหลายในการต่อสู้ทั้งระยะใกล้และไกล ระบบอัตโนมัติสามารถล็อกเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในขณะเคลื่อนที่ นั่นหมายความว่าแม้ในสถานการณ์การรบแบบเคลื่อนที่เร็ว รถถังก็ยังสามารถตอบโต้ศัตรูได้ทันที T เก้าสิบ เอ็ม เอส ยังโดดเด่นในด้านการป้องกันตัวรถติดตั้งเกราะแบบ Relic Explosive Reactive Armor รุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถต้านกระสุนเจาะเกราะแบบตันเดมได้ และยังสามารถป้องกันการโจมตีจากอาวุธนำวิถีและ อาร์ พี จี ที่พัฒนาในยุคปัจจุบันได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังเสริมด้วยระบบป้องกัน Active ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธศัตรูก่อนจะถึงตัวรถได้อีกชั้นหนึ่ง หนึ่งในไฮไลท์ของเวอร์ชั่นใหม่นี้ คือระบบควบคุมการรบแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ห้องคนขับและพลยิงได้รับหน้าจอแสดงผลแบบ Full Digital Interface สามารถติดตามสถานการณ์การตรวจจับเป้าหมายและการสื่อสารได้แบบเรียลไทม์ไม่เพียงแค่นั้นระบบสื่อสารยังสามารถเชื่อมต่อกับกองบัญชาการ หรือรถถังคันอื่นในเครือข่ายได้อย่างลื่นไหล สร้างความได้เปรียบในการรบแบบหมู่คณะ ในด้านของเครื่องยนต์ T เก้าสิบ เอ็ม เอส รุ่น สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซล วี เก้าสิบสอง เอส สอง เอฟ ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าพร้อมระบบส่งกำลังแบบอัตโนมัติ ทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ทุรกันดาร อัตราเร่งและการตอบสนองเครื่องยนต์ดีขึ้นมากเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน ทำให้การเคลื่อนที่ในสนามรบคล่องตัวขึ้น เรื่องที่น่าสนใจคือภายในรถ T เก้าสิบ เอ็ม เอส ถูกออกแบบให้ทันสมัยและสะดวกสบายมากขึ้น มีระบบระบายอากาศระบบควบคุมอุณหภูมิและระบบป้องกันอาวุธเคมีชีวภาพและนิวเคลียร์อย่างครบถ้วนลูกเรือสามนายได้แก่พลขับพลยิงและผู้บังคับรถสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพภายใต้สภาพแวดล้อมที่หลากหลาย T เก้าสิบ M S ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพียงแค่เพื่อใช้ในสงครามขนาดใหญ่ แต่ยังสามารถใช้งานได้ดีในภารกิจต่อต้านการก่อการร้าย การป้องกันชายแดน หรือภารกิจรักษาความสงบภายในประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับกองทัพในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ต้องการรถถังประสิทธิภาพสูงแต่ใช้งานได้จริงในพื้นที่ภูมิประเทศที่ซับซ้อน สำหรับประเทศไทยแม้ตอนนี้ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการจัดหา T เก้าสิบ M S แต่ก็มีการจับตาดูความเคลื่อนไหวของรุ่นนี้อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะหลังจากที่หลายประเทศในภูมิภาคเริ่มทดสอบหรือเจรจานำเข้ารุ่นนี้เข้าสู่กองทัพ ในอนาคตถ้าไทยต้องการเสริมเขี้ยวเล็บกองทัพบก รถถัง T เก้าสิบ M S ก็อาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เหมาะสม ทั้งในแง่ของราคาความสามารถและความคุ้นเคยกับอาวุธระบบรัสเซีย และแน่นอนว่าในยุคที่การแข่งขันทางทหารพัฒนาอย่างรวดเร็ว รถถังที่มีความสามารถในการอัปเกรดและบำรุงรักษาง่าย ถือเป็นข้อได้เปรียบและ T เก้าสิบ M S ก็ตอบโจทย์ตรงนี้ด้วยการออกแบบให้สามารถถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนหลักได้รวดเร็ว และสามารถปรับให้เข้ากับระบบรบในอนาคตได้อย่างยืดหยุ่น นี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ New สองพันยี่สิบหก T เก้าสิบ M S รถถังแห่งอนาคตที่โลกต้องจับตามอง หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Thai War Machines เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารด้านยุทโธปกรณ์ใหม่ๆ โดยเฉพาะอาวุธที่อาจเข้ามาเสริมกำลังให้กับกองทัพไทยในอนาคต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากต้องการสคริปต์เวอร์ชั่นเสียงพากย์ภาษาอังกฤษ หรือเสียงประกอบแนวสงครามบอกได้นะครับ